สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำกันเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแจกสูตรวิธีการทำทาโกยากิแบบง่ายๆนะคะ สูตรนี้เนี่ยมาม่าทำเป็นประจำค่ะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยชื่นชอบกันมากนะคะ วิธีการทำสไตล์มาม่านะคะ ก็ง่ายแสนง่ายเหมือนเช่นเดิมค่ะ มาพร้อมกับน้ำซอสทาโกยากิด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อให้วุ่นวายค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำและก็ส่วนผสมต่างๆพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำซอสทาโกยากิแบบง่ายๆกันก่อนนะคะ มาม่าจะใช้เป็นน้ำตาลทราย ตามด้วยวูสเตอร์ชายซอสค่ะ ถ้าไม่มีวูสเตอร์ชายซอสสามารถใช้เป็นจิ๊กโฉ่ที่เราเอาไว้ทานกับขนมจีบได้เลยนะคะ จะมีรสชาติคล้ายๆกันค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ จากนั้นใส่ส่วนผสมสุดท้ายนะคะ ก็คือซอสมะเขือเทศ เครื่องปรุงซอสทาโกยากินะคะ มีเท่านี้เองค่ะ หลังจากใส่ส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปเคี่ยวค่ะ หรือว่านำไปใส่ไมโครเวฟก็ได้นะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1 นาทีค่ะ มาม่าจะทำแบบง่ายๆ เอาไปใส่ไมโครเวฟนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้ละลายเข้ากัน สามารถเก็บซอสสูตรนี้นะคะ ไว้ในตู้เย็นได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเรามาทำแป้งทาโกยากินะคะ เราก็จะใช้ไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ นำไปตีให้แตกตัวก่อนนะคะ จากนั้นมาม่าจะเติมน้ำเย็นตามลงไปค่ะ ในส่วนผสมเครื่องปรุงทุกอย่างเดี๋ยวมาม่าจะใส่ไว้ให้ด้านใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามดูเพิ่มเติมกันได้ค่ะ เราจะใส่น้ำเย็นลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ในคราวเดียวแล้วก็คนผสมไข่กับน้ำเนี่ยให้พอเข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเติมเครื่องปรุงลงไปนะคะ ก็คือผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยผงฟู แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ให้ละลายค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะ ให้เพื่อนๆค่อยๆทยอยเติมแป้งลงไปแล้วคนไปเรื่อยๆนะคะ คนผสมไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งจะไม่เป็นเม็ดนะคะ เสร็จเรียบร้อยได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะนำแป้งไปพักไว้ในตู้เย็นนะคะ สักประมาณ 30 นาทีเพื่อให้แป้งเซ็ตตัวค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำการลวกพวกของสดนะคะ มาม่าจะใช้เป็นกุ้งค่ะ ก็ให้เพื่อนๆลวกกุ้งนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นค่ะ กุ้งของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้น ขั้นตอนต่อมานะคะ ชื่อว่าทาโกยากินะคะ ก็ต้องใช้ปลาหมึกค่ะ มาม่าจะใช้เป็นปลาหมึกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกปลาหมึกเอาตามที่ชอบได้เลยนะคะ เอาตามสะดวกได้เลยค่ะ ก็นำมาลวกให้สุกเหมือนกันนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 3-4 นาทีค่ะ หลังจากลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปลาหมึกชนิดนี้เขายังตรงหัวนะคะ ยังมีความสกปรกอยู่เล็กน้อยนะคะ หลังจากลวกเสร็จเรียบร้อยก็ให้นำไปล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงค่ะ ขั้นตอนต่อมาเรามาเตรียมส่วนผสมนะคะ ที่เอาไว้สำหรับใส่ทาโกยากิก็จะมีต้นหอมค่ะนำมาหั่นซอยให้เป็นชิ้นบางๆเล็กๆเลยนะคะ จะได้ง่ายต่อการหยอดลงหลุมค่ะ ผักอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องใช้เลยนะคะ ก็คือกะหล่ำปีค่ะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันเลยนะคะ ก่อนจะนำมาหั่นก็อย่าลืมนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เวลาเรานำไปใส่ลงหลุมทำทาโกยากิเขาจะได้ไม่แฉะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเอาผักทั้งสองอย่างนะคะ มาคลุกผสมรวมกันค่ะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อมาเรานำปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะคะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้พอใส่เบ้าทาโกยากินะคะ ชิ้นประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ในส่วนของปลาหมึกนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นปลาหมึกชนิดเดียวกันแบบมาม่านะคะ ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ถ้ามีส่วนสกปรกแบบไหนนะคะ ที่เป็นคราบๆก็ให้นำออกนะคะ หลังจากที่เราผ่าครึ่งออกมาแล้วนะคะ ตรงกลางนี่เขาจะมีเขี้ยวปลาหมึกนะคะ ก็ให้นำออกไปค่ะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้พอใส่หลุมได้นะคะ หลังจากพักแป้งจนเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ความเข้มข้นขึ้นค่ะ ทั้งหมดนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ คนแป้งทุกครั้งก่อนที่เราจะนำหยอดลงหลุมนะคะ ใช้กระทะทาโกยากิค่ะนำมาตั้งไฟนะคะแล้วก็ทาน้ำมันลงไปพอประมาณค่ะ เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนในการทำนะคะ จากนั้นก็นำแป้งของเราหยอดลงหลุมค่ะ ไม่ต้องถึงกับเต็มพอดีนะคะ เหลือช่องว่างไว้เล็กน้อยค่ะ ถ้าเราหยอดจนเยอะเกินไปจนเต็มหลุมเลยนะคะ หลังจากที่แป้งของเราเริ่มฟูนะคะ เขาก็จะล้นออกมาค่ะ ทำให้ ขนมของเราเนี่ยออกมานะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆได้ยากค่ะ หลังจากหยอดแป้งเสร็จแล้วก็นำผักนะคะ ใส่ตามลงไปแล้วก็ตามด้วยกุ้งปลาหมึกนะคะ เราจะหยอดลงไปในทุกๆหลุมเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอจนกว่าแป้งของเรานี่จะเริ่มเซตตัวนะคะ จากนั้นเราจึงเริ่มพลิกกลับด้านค่ะ นำมาประกบรวมกันแบบนี้นะคะ พอประกบรวมกันแล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ นำส่วนของที่เป็นรอยประกบนะคะ ใส่ลงหลุมค่ะ จะทำให้ทาโกะยากิของเราเนี่ยเป็นก้อนกลมสวยค่ะ ให้เพื่อนๆทำเหมือนกันทุกๆหลุมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำพลิกกลับด้านไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ ลูกทาโกยากินะคะ เขามีความเสมอกันค่ะ จะได้ปั้นออกมาแล้วกลมสวยนะคะ ถ้ามีลูกไหนนะคะที่เขาแตกนะคะ เพื่อนๆสามารถเติมแป้งลงไปได้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ แยกออกมาค่ะ แล้วก็เติมแป้งลงไปในหลุม แล้วเอาตรงส่วนที่แตกออกนะคะ วางลงไปค่ะ ประกบลงไปแบบนี้ จากนั้นก็รอให้แป้งเซ็ตตัวค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากที่ทอดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อให้ทาโกยากิเนี่ยมีความกรอบนะคะ มาม่าจะทาน้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านไปเรื่อยๆนะคะ เราจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพื่อให้แป้งด้านในของทาโกยากิเนี่ยเขาสุกด้วยนะคะ เราจะใช้เวลานิดนึงค่ะ สังเกตดูนะคะ หลังจากที่ ทาโกยากิของเรานะคะ สีเหลืองสวยได้ประมาณนี้แล้ว เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ โดยรวมนะคะ เราใช้เวลาทำอยู่ที่ประมาณ 10 นาทีค่ะ ต่อ 1 เตานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟนะคะ ราดด้วยซอสทาโกยากิสูตรแบบง่ายๆค่ะ แล้วก็ตามด้วยมายองเนสค่ะ จากนั้นก็โรยด้วยสาหร่ายแผ่นนะคะ ที่นำมาหั่นเป็นชิ้นฝอยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยปลาแห้งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ได้สูตรนี้แล้วนะคะ ทำแบบง่ายๆสไตล์มาม่าค่ะ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ